สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคลเวียนมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในวัตถุมงคลนะคะ หรือว่าท่านใหม่ๆที่ได้เข้ามารับชมรีวิวนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้เวียนนำมารีวิว ให้กับทุกท่านที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคล เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ด้ามไม้ฝักไม้ เก่าบ้านๆยาวเฉพาะใบก็9 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก14 นิ้วครึ่งนะคะใบมีดจะคม ที่สันก็ฝังตะกรุดไว้ สไตล์มีดหลวงพ่อรุ่ง กลั่นแน่นนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมและถูกใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะรุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ